แน่เนาะเอามัน ห่อนไปเนาะ
มันเน็ตเน็ต
วิโอ้
เป็นแผ่นก่อน
อืมสุดยอดสุดยอด
โอ้น้องน้ำมันใส่ของลุงฮันเดี๋ยวมันจะ
สวัสดีครับ
อันนี้มาร์กกับน้อยเนาะ
วันนี้เฮามาปะกัน
มักแงวเปิดห้องมักแงว
เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตาม
สังกะสีออกเล็กเนี่ย ไอ้กวนแบบ
ก็นั่นนะ
กันไป ม่วนอกม่วนัใจ
สวัสดีคร บมาแหมแล้วนะครับเนอะหลังจากที่หายห่าง
ขาดบ่ได้ก็อย่าคาดถือ
ห่างหายกันไปสองสามวันสี่วันห้าวันวันนี้ติดภารกิจครับไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลกำลังปิกมา ไอเดียวก็มีเมนูแนะนำแหมเหมาะวันนี้ อ่าวันนี้เอาแอลหาแม่ตัวนะครับอืมนะครับ
นี่เนี่ยเอาหน่วยอะไรไม่รู้มาผ่า
อืม
ใครรู้จัก
วันนี้ฝน
บอกไฟนะครับเนอะ
คอมเมนต์มาหน่อย
วันนี้ฝนตกเอาอย่างน้อย
เออ หลังฝนตกนะครับบรรยากาศส่วนน้องบีก็ไอเดียวดังไฟไปแล้วนะครับเนอะคนดังเหรอ
ไป
อันนี้อันนี้ดังพระหิงนะ
<laughs> หนาวแหละ
หนาว
หนาว
แม่วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับ เนอะนะครับ อืมคอยติดตาม
ใจบีส่งมาติ้ง
ส่วนนี้ เมนูอย่างครับแม่นี่ข้าวแห้มอยู่นี่
อันนี้
แม่มจีน
อันนี้คอให้มันจิ้นหัว
โอ้ น่ากินครับหอม
อันนี้ ต้ม ต้มซุป
ต้มเอ็นเนาะ
ต้มอันนี้เนี่ย
ต้มเอ็นต้มเอ็น
ต้มเอ็น
อืม ฝ้าห้องฝ้าแมบนี่พอเขาใส่เป็นลายบึกนะเจ้าเนาะ
โอ้หลายบึกแล้ว
เปียผุนอย่างกับเมาแล้วเนี่ยลูก
เพราะกัน
โอ้ไม่หมดคออ่ะขออนุญาตให้ไอเดียวใหญ่อันกล่องกำนะครับเนี่ยมันดูกูมันเต็มลงไป โอ้ น้ำน้ำใสใจจริงเนี่ยเนาะป่อเนาะ
ร่างแม่ แม่ร่างแม่ได้แต่งหน้าหมอกอะ
<laughs> แบบนั้นจังนะอีกงามแล้ว มาแล้วครับเมนูเด็ดเขาจะมาแล้วเด้อ แต่ไอเดียวเนี่ยใส่ชุดนอนแต่แต่ว่าแล้วกัน
เตรียมป้อมไปหวานนะไปหวานกัน
โอ้ย เนี่ย
ไม่หวานกันเตรียมพร้อมอย่า
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเออ
เอา
ไปส่องเกียบกับชุดเนี้ยนี่
ยกให้หน่อยเนาะ เนาะยกให้หน่อยเนาะ
วืดมีการแน่นอนนะครับขอติดตามนะครับถ้ามีเวลาจะไปส่องอึ่งส่องเขียดกัน
ลานเบ้าก็จะไปแล้วเนี่ยหาลุงมัน
อ๋อ
ส่งคน จะไปชองเขียนดอกกลมใส่หัวพ่อ
เด็ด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 
โอ้หมั่งเตอะ
จะไปแต่บดิษไปเร็วแล้วเนี่ย
เออแต่ แต่มื้อนี้น้ำห้อง
มาแล้วครับเมนูเด็ดประจำแรงนี่ อืม
ดีใจว่ะ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจที่ฝนตกกะ
คุณจบ
แน่เนาะ
อืม
เอามัน ห่อนไปเนาะ
อื
มันเน็ตเน็ต
มวิโอ้
เป็นแผ่นก่อน
อืมสุดยอดสุดยอด
โอ้
น้องอันนั้นมันใส่ของลุงฮันเดี๋ยวมันจะแห้ง
อันนี้มาร์กกันหน่อยเนาะ
เจ้ามักจะเจ้าอันนั้นมันด้อกใส่ฮันเออ
โอ มาร์กไป เจ้าเลยนะครับ
มาไปกับตอนไปเลย ไปก้อยก้า
เป็นอย่างอ่ะ
แล้วนี่มันกำอย่างนี่
อืมคอยติดตาม
ท่านว่าจะเอายองกำ
ว่ารสชาตินะครับ นี่เป็นซี่โครงของหยังเดียว
ไอ้หมูนะเดี๋ยวไอ้หมาเตียงนะลูก
งัวงัว
งัวนะครับอืม
อุ้มกันนะ
เนาะ
เดี๋ยวรอหมอท่อมมาเดี๋ยวเอาน้ำมันงาทาเหมือนกัน
โอ้กะ
เจ้า
โอ้ มีน้ำมันงาทาเห็นลืมเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวหมอทอม
อันนี้อันนี้เขากินแรงนี่นะครับ <laughs> ก็
เย็น
ทานฟิวไปติ๊กๆ
เข้ากับการ กินบนมันไหนมันแน่
อืมนะครับมันจะปิ้งละ
คุณ
ครับ
อ่อนรับเหมียนมันไม่กิน
กินข้าวแต่มันจันนั่นแน่
เอาของนอนนั่นน่ะ
เอาอันนั้นน่ะเอาไปแบ่งเอาน่ะ แยกอะ แยกหมอกมันอยู่นี่
อืม
อือหือ
อื ม เดี๋ยวต้องขอไฟก่อน
เกือบไหม
อื
ซึ่งก็
เกือบไหม
ม
กระถังให้มันกือเนี่ย
นี่ต้องแจะกินแบบว่าให้งัวหัน
มันใส่ไม่
<laughs> ไอเดียวออกคนซี่ <laughs> หมดคืนอย่างนี้
คนซี่คนซี่ที่ไข่ซี่มันนะ
กัน เที่ยวหล่อนมดปากน่ะนะอืม
<laughs> ครบ
วันมันครบกัน
ไปได้อย่าง
มาละทานละ
น่ะห้องเบาเบาหูหรอกเดี๋ยวเจ๊ได้รับคนนี้นี่อ่า
อังเปา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ่าสมัยหน้าเรียกเบียร์นะครับ <coughs> เบอร์ศูนย์
ลุกยัง
เดี๋ยว
อ่างเปา
เดี๋ยว
วันสักกันเขา
มันไข่ซูบุรีนะ
ไม่ยัง
ไว้เลย
จอดต้นมะนาวเนาะ
ถอดส้นดักเนี่ยยามวนเนี่ย <laughs> กว้างเนี่ย
ก่อน
เนาะ
ลูกมา
นาเว้นก็มี
บ้านน่านทีนี้
เบียร์
ไอเบียร์
เบียร์ว่าอยากเข้าอ่ะกินได้อยู่เบียร์เนี่ยเหรอ
มาพอเหรอ
ฮะ
มาพอต่อ
ลูกเคยตั้งเป็น
อืม
โอ้โห
สามสี่ล้าน
ถ้ามันฮือก่อ
อ่า ในดอกของมันดีเฮ้ย ของมันเนี่ยขนาด
ไม่ก็ไอ
อืม
ขนาดนี่นะ
กำลัง
ที่ผมนี่นะยิบจนถึงไหว
เบียร์ไม่มาเบียร์
ไอเบียร์มานี่
เบียร์นี่มา
พร้อมกันเลยวันเดียวกันนะ
อืม
แล้ว
ปิ
อยากกัน
บอกว่าบอกว่ากลับมา
กบ้าน
โง่อยู่
เออ
อืม
ปิกมาพร้อมกันเลย
ปีนกัน
ปาดโถ
กูก่อยๆ เขาจะมันนักไง
อันนี้ดู
โอ้เปียกอีมา
ซี่โครงมันอย่างนี้
จังน่ะอีดง
อันนี้
ฮะ
อีโคงคนเบีย
กะ
ก็สิล่ะ
เวลังตีเปิ้นเผาแต่เจ้านะ
เออนั่นน่ะ
อ่ะ
ขี้โค้งคุยเอน่ะขี้งูจักกระเบีย
อ๋อ
เออเนี่ยตั้งไว้เอา
อีกอะมันต้องเอาเอา
อะไรนี่
ตั้งไว้ห้องตั้งไว้ห้องเน่นอ่ะ
เอาตรงนี้ลงหน่อย เอ๊ะ
คนไทย
อืม
อี
ใจแล้วอืม
นี่มันต้องนี่
เอามันลงหมดเลยไงเบียร์
ฮะ
หมดเลยไง
เออแต่นี่นี่ตังพี่มันได้แล้วนี่
อืม
ที่จริงเบี้ยไข่วะนี่ดิพอละ
นี่ผมว่าน่ะ
มีมีเอาเดี๋ยว
มันไปออกอย่างนะติยาย
เดี๋ยวน้องเอามีนี่
โอ้ยลังเท่
วันนี้ไปส่งเกียร์เหรอเว้ยส่งอึ้งแล้วนี่นะ
อันนี้นี่ ไปกันปุ่นหมดแล้ว
ฮะต้องหาอากาศเป็นยากอืม
ผมสั่นไปตรงนู้น
จิ้มอย่างพอกันจิ้มพอกันมั้ย เดี๋ยว
เออนี่
ซาลู่เหลียวนี่วะนะ
เออนี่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  เออ
ดูเปียอยู่หกไง
ถ้าอย่างอีนี่เน็ตนี่
อืม
เอา
เสียหรอไง
จีไว้
อืม
เอาไว้มาไปได้กินอย่างจักกินเถอะผมมีกินแล้วครับพี่น้อง
ฮันฮันเลย ฮันเหรอ
เออเนี่ยฮะ
เออ
เอ้ย
เออ
หมกได้แกม
จิ้มละ
ติ่นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเรา
มัวว่าเอากินได้เอาไปปาดเอาคนเดียว
เจ๊ เจ๊ เจ๊ไม่หัก <laughs> ใช่เป็นตีนหน่วยเดียว
เออนี่เอาต้องฮักกันฮักกัน
โอ้ยังไม่ปานหัวมือเลย
เออ
หน้าหน้ามันเนาะ
โอ้โจรแก้ว โอ้ร้อยกว่าปีแล้วหาน้อง
สักท้องกับเมีย
มามาลายละหันเริ่มเพี้ยนคนละ เพี้ยนได้ห้ามหายตัวนะหัว
จิ้มก็
อืม
ไอตัวยังบ้วนนั่น
อืม
บ้วนมาเนาะ
เจวิสายอ่ะ เจ็บเป็นมีวิเหมือนโจรนะโหมือได้ขู่ขอ
อู้ก่อยๆอู้ก่อยๆตรวจนะว่ายังโอ้ดังดัง
ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปมันเมินอืม
เบียร์จานนะเบียร์
หูมันลึงปะล่ะบุเนี่ย
อ่าเป็นอาจารย์ดีนี่นะอืมเป็นคนบดายบดายนี่ก็พอแล้วเออโจรก็ลูกเคยเอ็นเลยเลย
ครับแม่
ปึ้งพอ
อืม ไม่ให้เบียร์มันจิ้มผมได้อืม
มักต้องเลยไม่ไงเราอะ
ปึ้งกับมันหนุ่มอ่ะ
ก็ละน้ำยาปลาขนมเชื่อมเป็นซอง
อืม เขากินน้ำยาว่าเขาหนุ่มเจ้าละอืม
แค่เลยเนี่ยบวบปะ
อืม อืม
เตะโกโก้เลย
สุดยอดมัก
อ่า
แค่เลยเนี่ยบวบ
หมออยู่
อ่า
บักเข็มเอออีเจ้า
ปีนกา
อืมให้รุ่นอีนี่หมออยู่เนาะ
มันอุ้งออกสื่อแล้วเราจะ
อืม
เออมันต้องรอดอย่างอันกันเนาะ อุ้ยโอ้ย เออ อืมเอา
สู้อะ
หัวช่วงช่วงหัวเอาอย่างเลิก
ซุกบ่ซุกบ่ซุก
เออนั่นกะปอจื้อจ้าอันกะปอ
ถูกแล้ว
อืม
หวานนะเนาะ
ไปพอหลานนะ
เนี่ยหันบอ
ส่งเกียรติกัน
ทำไมมันเดียวอ่ะแต่ก่อนนี่เขาพอทีวีเนาะ
เดี๋ยวน้องว่าน้องปีนอันนี้ปิดเตอะ
หืม
มันแบบ
ครับ
เดี๋ยวน้อง
เดียวอ่ะ บอกง้อเลยทีวี
เบียร์ ได้
เออ พอทีวี
ได้ได้
ไหน
ไม่ได้เฮียกิม
นี่
น่าหันกอ
เดี๋ยวกี่เป็นเหี่ยว เบียร์เบียร์เบียร์
ว่าเลย
เนี่ยดำเนี่ยจะท่านนะ
สองสองก็หาได้เปรียวอ่ะ
กิน
หืม
อืม
มา
สมลกเตสมลกโตย เออ
นี
โอ้เว้ย
่
พ่อมันกินข้าวแล้ว
นี่นี่นี่กำทานครับ
ก็เอาของกินที่ร้านเนี่ย
อืม
ขอล่อง ห่อหมกอ้าย
ยัง
ทานอยู่นี่ก็บอกอืม
โอ้ยน้องระวังสังกะสี อืม
เรียกเรียกเนี่ยมัน
กันแล้วเนาะ
ก็นึกว่าไฟไหม้ว่ะแต่จากกระสีบาดมือ
มาคนเดียวไปดังบดบานอ่ะ
เอ๋น่ะ
โอ้มา
เออ
โอเคอ่ะขอบคุณครับอืม
เดี๋ยวผมได้ออกคลิปก็เปิ้นนะแต่เจ้าบอกเอฟซีญี่ปุ่นซ้ำ
อืม หวานหวานหวาน
อ้าวโยอี
เนาะ
เออโยเออ ไอ้อาชีวิตคนบ้านนอกเมียบอกโอเคไอ้นี่เออ บ้านดอนงาม ไอ้นั่นซอย
โอ้ยเบาของมาแล้วครับเด้อ
เด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อืม
ครับ เชิญครับเชิญ
ต้องนั่งหัวโต๊ะอ่ะต้องนั่งหัวโต๊ะเยอะ มีใครนั่งไปแล้ว
น้ำเอาเก้าอี้
เดี๋ยวให้ไปดาวหัวก่อน
ไม่ได้เอามาดิไม่ว่านั่ง มีอยู่นะ
เต็มแบต
หมอท็อปก็มาถึงแล้วนะครับ
มันเป็นนั่น
คู่คุณเนี่ย
มา ปิ้นได้ละก้าเขาก็ชำแหละได้ละก้าเจ๊ เอาไปจิ้มพ่องอืม
ปีนเหรอ
เออปีนปีน
เมียงเนาะเป็นห้องพริก
พริกอะไรอ่ะ ปิ้นมันเขาปิ้น
พริก พริกกอเนี่ยเนี่ยพริกกะ
โอ้โอ้
เออเมียงกะ
เออจริงเป็นกินเลาะข้างนะกะ
หืม
ได้แล้วเบียร์
ก็นี่มันไปมีกลิ่นมีมันมีอย่างเหรอ
เนี่ยเป็นเลอะอยู่
เออนะเนาะ
เออ
นะกะ เจ้าเอื้อหมาย
เอ้ยเอ้ย
เอามีดเลาะเหรอ
ตัวเนาะ
อืม
อัดตึง
เดี๋ยวเอามีดมาเลาะเป็นซี่เป็นซี่เหรอ ไก่เบียร์เลาะเลาะเอาเป็นอันเป็นซี่เป็นซี่เลยอะได้ก็
อ๋อ
ใจกินเด้อ
หืม
ใจกินก่อนได้กิน
ประตูเดี๋ยว ถึงจะรอเอาเขียดตัวมาปิ้งนี่นี่
ต้ม
นั่นกำมายังไง
ต้มต้มต้ม
นึกว่ากำมาเคียวอ่ะ
มักแงวเปิดห้องมักแงว
เอ็นแก้ว
อืม
อืม
ซื้อมาเป็นตัว
เอาอันนี้
ต้องสั่งสีออกเลยเนี่ยไอ้กวนมากมึง
ก็นั่นนะ
มันมันเดินไม่ได้
ที่ได้แผลนี่มันเจ็บว่ากระดูกปักนะ
มันตกมันตกร่อง
สังกะสีบาท
เออนี่กะ
เลยซ้ำเอา
เดี๋ยวนี้
อืม
อะไรที่ว่าเอามาเลี้ยงตัวเล็กเอากลับไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงอืมทำเนาะ
โอ้วันนี้นี่
แล้ว
ถ้าจะอีนี่ได้
เออ
อื้อหือ
แต่มัน
อ่า
เข้าเข้ากับจาน
เนี่ยอ่าเฮ้ยย้ายกันเลย
ไอเบียร์ต้องไปกบ
เอาเฮ้ยย้ายไปฮะ อ้าวยายไปแฮะ
ได้ได้นมสดมาป้อนก็โอเคอยู่
อี
นมสดหมด
อืม
เอาอาหารเสริม
เออถ้าไอ้ยันเอามาเป็นเพิกซ้ำห้ายนี่มันจะลำบากนี่
แบบชง
อ่าถึงขนาดแค่สี่ห้าสี่นะ เฮ้ยเสียดายเอามีดเบียร์มาเฮ้ยเนาะ
อืมยังแบบตักหันยังแดงอยู่นะ
ฮะเนี่ยมันช้ำเปิดห้องวัด
อืม
ความช้
เอ็นดูอย่างเดียวนะเอ็นดูจานเดี๋ยวนี้
ซุปล่ำเป็นพยาธิ
ดูจานอะไร
ไอเบียร์มันฮ้อน
ำฮะไปห้อนกันไหนนะอืม
เอาไป
เนี่ยค่ะเดี๋ยว
เราว่าอีดูจานว่ะ
ยองหันเดี๋ยวก็ซับแล้ว
เอาระวังตั้งตากันเนอะ
ผมซี่
อืม
โอ้ยมา
ตั้งตากันเนอะ
โอ้เนี่ยฝรั่งหันโอ้เยดโอ้เยดนี่มันแฮม
อืม
เขาสอบกินจะเอียนี่
นั่นกะเดี๋ยวมันจะเลาะกินหรอโดโอ้ได้แล้ว
สุกล่ำแล้ว
อืม
ล่ำแล้ว
โอเค
มันไม่เยิ้ม
เอาไว้ตั้งแคมไม่ตั้งแคม
ไว้ตั้งแคมมินเพอืมเดี๋ยวหมาจะได้กลับไป
เดี๋ยวเหลือหมานักอย่าอืม
เดี๋ยวต้องสั่นถู
เออ
ก้อยกะ
หืม
ไงเลย
สาราตีผิดไม่อยู่กันไปเดิมนี่
มีกะ
ภาษา ก็
แม่ผมว่า
แต่อย่าแต่แต่อย่าไปหาเลยเจ็ดเทียนยังไม่ได้อีกบ้านตั้มเดียวอะ
ไม่จมูกมันไม่ใช่เป็นลอยมัน
อืมใบจอมุนค่ะ
แนบแนบรถไฟเลยก่อน
เอาอืม
อืมยัง
เออนี่แกมันเลาะกินเอ๊ะ
มันแคบหมูแล้วนะนี่นะ
เยอะเยอะ
อืม
เยอะ
โอ้อันกะเนี่ยคนเสียก็เสียย้อนเหล้ามีดเสียก็เสียย้อนตาไม่ แม่งก็คนเท่ากันว่า
มันเหมือนไม่ซ้ำมัน
ไอ้ถ้วยนี่หมดลึงแล้ว
เดี๋ยวก็ยิ้มตัวกะ
หืม
เที่ยวใส่
ยิ้มมองกล้องไงครับ
เที่ยว
เดี๋ยวยิ้มตัวละมื้อหน้า
ตอนตอนตอนแรกก็บอยากสีเว้าอืม
เที่ยวว่าไหลกะ
เอออย่าเว้าหลายไปแล้วสิ
ที่เดียวไหล
สีเดียวมันได้อ่ะโอ้ใส่นี่
ท่านะ
เออแมะเข้าไปนี่อ่ะไอ้ยะ
เอามาจิ้มกันพอเนี่ยวันนี้เวลามีน้อย
อร่อย
มีภารกิจอยู่อืม
นะ
คนคนมียา
ถ้ามัก
ใกล้ๆอบต
แม่จิ้มมาแม่
ถ้ามักพอดี
เอาตีเป็นเอาตีเป็นชิ้นนั่นก็ได้เลย
นี่แม่จิ้ม
ต้องได้จิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้จิ้มนี่
อืม
ผมมาปะ
เดี๋ยวก่อนยกเหล้าเอาก่อน
นั่นแหละคุณหูคิวที่รู้
อ่ะแล้วก็ไปเล่นที่อื่นปุ๊บไปมากวนเปิ้ล
เบียร์น้ำเจ็บหมา
อ๋อ
ไปเล่นเลยเบียร์
นี่คน กันแซวกัน
โจนก่อนค่ะโจนก่อนโอ้นะอะไรโจนครับ
ไหนแล้วเรา
แซวกันเล่นได้
ลูกจะนอกกันนี่เดี๋ยวกันกะ
เบียร์กระจาย
เออ
ใช่
กึ่งเดียวเด้อขอบคุณครับ
อันใจลูกปัจจัยบ่ะ
ขอเงออายุยืน อยู่กับลูกหลานไปเมินเมินๆ
อืม
ลูกหลานรังเกียจนะคะ
ไปรังเกียจอย่างถ้าบ่ใส่เกียร์คนไป
สุดยอด
ได้ไหมเนาะ
อืม
สุดยอด
ใส่มักล้ำเนอนะ
นะ มักเน็ตเฮ้ย
อืม
อ๋อเอาเพ่เพ่กลับมา
เออเอออ่ะอ่ะหมอเท่า
ฮะ
เฮ้ย
อืม
ใครมัก
คนมากเยอะเลยไอ้
ไอ้ยา
อืม เออ
ก่อนเบียร์
อืม
อ่ะไอ้บ่าวจิ้มหมดแล้วครับอืม
แต่สูตรสูตรมักนี่เน็ตอะมามัก
อืม
เดี๋ยวชิมดู
อืม
ตรงนี้มันกรอบนะ
อืม
นั่นมันจะเหนียวหน่อย
อืม
กระดูกเอาให้พี่เบียร์กระดูกพี่เบียร์จอง
หมดเลยเบียร์
กระดูก เออกระดูกไอ้เบี้ยไว้จองไว้
แต่กะ
เอาเอาไปเล่นข้างนอกพูดดีกว่า
เข้าทางนอกเลยเบียร์ไปเข้าทางนอก
เบียร์เอาเข้านอก
ถ้า ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนะเบียร์ครบรูปๆเลยนี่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 นะกระดูกอ่อนร่อนนี่
หน้ากับหลานปะกัน
หน้าข้างหลานมันเล่นกันได้เนอะเล่นกันเอาหมดนะครับเนอะอืม
หน้ากับหลานปะกัน
อ่าอ่ากดกดกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยอ่ะปีหน้านะพี่กำโอเคหนึ่งเรากดไลค์นะครับหนึ่งสองสามอืมโอเคครับอืม
กดแชร์ด้วย
กุญแจ
อืม
จิ้ง
อย่าง
อี
ฝ่าย
อืมถือว่าโอเคนะครับเมนูนี่นะปะโถ
จังก็
ไอ้ดูไอ้เบียร์มันได้
โอเค
ไอ้ดูไอ้เบียร์มันได้เกี่ยวว่าพอดีว่าจะว่าหลายว่าหลายซี่เดียวมันได้วะ
เดี๋ยวมา
พอดี
น้ำแล้ว
นะน้ำมันมันใช่อยู่
กำนันโทรมาพอดีมีธุระกำนะครับวันนี้ขอบคุณไอ้เดียวนะครับขอบคุณน้องบีตัวเองขอบคุณแม่นะครับ
อ่า
เนอนะครับ
มาขอบคุณคุณแม่เอ้
แม่คนงาม
ย
อ่า
เอ้ย
อ่าไอ้บ่าวตัวเองหมอหมอทอบด้วยเนาะโอเคครับไอ้เบียร์เขานะครับวันนี้ก็เอาคลิปกันสั้นๆนะครับ
อ่า อ่า อ่า
จะได้ก็ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ
แฟนเพลง
เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็คอยติดตามนะครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปได้กินตลอด
โอเคครับ จะได้ก็ฝากอย่างไรเบียร์กดอย่างเหรอ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ไง
อืม
ติดตามด้วย
ใครกดติดตามเยอะๆเน็ต
เอา
เฮ้ยส่งมาจอนมาห้าตัว
ส่งไปก่อนนะก่อน
โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเอาไปกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมขอบคุณคร
ครับผมั
บเอ้
ที่มา
ยสุดยอด
เปิดห้อง